ส่องฟีดแบ็คเมื่อสองซุปตาร์สาวใส่ชุดเดียวกัน แต่ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน มีบางครั้งที่เหล่าคนดังสวมชุดหรือเสื้อผ้าแบบเดียวกันจากแบรนด์ แน่นอนว่า คนดังเหล่านี้ไม่ได้ให้กลิ่นอายแบบเดียวกัน แต่มักจะจับคู่เครื่องประดับต่างๆให้เข้ากับเสื้อผ้า เพื่อให้มีสไตล์ในแบบฉบับของตัวเอง เมื่อเร็วๆนี้ จอย RedVelvet และ Karina aespa สวมเสื้อผ้าชุดเดียวกันบ่อยกว่าชุดอื่นๆ แต่ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน ชาวเน็ตคนหนึ่งแชร์รูปภาพของไอดอลทั้งสองและอธิบายว่า ฉันคิดว่าชุดของจอยในทีเซอร์ Red Velvet ดูคุ้นๆ และเห็นว่ามีคารีน่าและจอยใส่ชุดซ้ำกันถึง 3 ครั้ง โดยธรรมชาติแล้ว ไอดอลทั้งสองจะถูกเปรียบเทียบเนื่องจากพวกเขาสวมชุดที่เหมือนกัน แต่ต่างก็ได้รับคำชมว่ามีกลิ่นอายเป็นของตัวเอง ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นว่า คารีน่าคือ แดบัก ทั้งจอยและคารีน่าสวยคนละแบบ ทั้งคู่สวยขนาดนี้ได้ยังไงกัน